สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการทำขนมปังผักนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นผักแห้งที่เอามาบดเรียบร้อยแล้วเป็นผงผักนะคะ เป็นผงผักเคล เป็นราชินีใบหยัก เป็น พืชที่มีวิตามินค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าสูง แล้วก็เป็นที่นิยมในยุคนี้นะคะ สีของผงผักนะก็จะเป็นประมาณสีเขียวอ่อนๆประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเวลาทำออกมาแล้วสีค่อนข้างชัดเจนสวยงามเลยทีเดียว วัตถุดิบวันนี้นะแนะนำเป็นการทำขนมปังที่ไม่ต้องพักเยอะ เอ่อ แล้วก็สามารถที่จะทำง่ายๆ ทำแบบ ทุกคนทำได้ อ่ะ ไม่ต้องทฤษฎีอะไรเยอะนะคะ ดูตามนี้รับรองว่าทุกคนทำได้แน่นอน มาดูวัตถุดิบที่เป็นของแห้งในโถกันก่อนเลยนะ ก็จะมีแป้งสาลีทำขนมปังนะคะ มีผงผักนะคะ สีเขียว น้ำตาลทราย มียีสต์นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเกลืออยู่ห่างๆนะคะ เกลือจะอยู่ตรงนี้นะคะ ผสมเกลือให้กระจายตัวก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าเกลือจะได้ไม่ไปเจอกับยีสต์โดยตรง มันจะได้ไม่ไปทำปฏิกิริยากัน เพราะว่ายีสต์กับเกลือไม่ถูกกันนะ เราก็ช่วยเขาคนเล็กน้อยวันนี้สาธิตเป็นเครื่องหมีแบ้นะคะ ขนาดความจุที่เจ็ดลิตรนะคะ ขอเสียบปลั๊กสักครู่ เอาละค่ะ เสียบปลั๊กแล้วนะ เราก็จะเปิดเครื่องเลย อุ้ย ยังใส่ไม่แน่น ขออภัย <laughs> เปิดเครื่องนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของของเหลวกันนะคะ กับไขมันนะ ก็จะมีนมรสจืดนะคะ มีเนยจืด วันนี้ใช้เป็นเนยจืดนะคะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง อันนี้บางทีอ่ะ เครื่องหมี่แบเนี่ย มันจะปั่นๆหยุดๆนะคะ เราก็เขี่ยตรงนี้ลงมานิดนึงนะ ให้มันเข้ากันนะคะ เมื่อเราผสมของแห้งไปสักแป๊บนึงนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าคลิปไม่ได้ตัดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเริ่มในการใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง เราจะใช้เวลานวดทั้งหมด สามสิบ นาทีกับเครื่องหมี่แบนะคะ เอาละค่ะ ไข่เริ่มกระจายตัวแล้วนะคะ เห็นไหม หลังจากนั้นเราจะใส่ในส่วนของนมจืดลงไปนะคะ ให้ทั่วเลย ให้เขานวดไปสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าให้ตัวแป้งเนี่ยเริ่มจับตัวเป็นก้อน ระหว่างนี้เราจะได้กลิ่นผักแคลเนี่ยลอยขึ้นมา เมื่อเริ่มเป็นก้อนแล้วนะ ใส่เนยทั้งหมดลงไปเลยค่ะ และเจ้าตัวเครื่องหมีแบร์นะคะ มันจะมีฝา ปิดฝาได้เลยนะ และตั้งเวลาไว้นะคะ สามสิบ นาที นวดยาวๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ปึ๊บ นะคะ ถ้าจะแอบดูนี่นะ เครื่องหมีแบร์เขามีตรงกลางแบบนี้ได้ได้ด้วย อ่ะ ป่ะ ขอนวดไป สามสิบ นาที กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่ง มาขึ้นรูปโดได้เลยนะคะ ระหว่างนี้ก็ไปเตรียมพิมพ์กันค่ะ มาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โดของเรานะ ได้ขึ้นมาจาก เอ่อ หม้อนวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มันจะมีติดมือบ้างเล็กน้อยนะ ให้อาศัยเอาแป้งนวลนะคะ ก็คือแป้งที่เราทำขนมนั่นแหละ ตบๆมือแล้วก็จับๆเขาขึ้นมานะคะ สักพักนึงนะ มันก็จะโอเคเข้าที่เข้าทาง มีติดมือนิดหน่อย ไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสองก้อนเพื่อที่เราจะเอาลงมาวางในพิมพ์แบบนี้นะคะ และทีนี้เนี่ยถ้าการวางลงในพิมพ์เนี่ย ถ้าใครที่ถนัดปั้นกลมแบบนี้นะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ ก็ได้นะ แล้วก็วางให้อยู่ในพิมพ์นะคะ หรืออาจจะเป็นการม้วนเป็นแผ่นก็ได้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านที่สะดวกเลยนะคะ ถ้าม้วนมันจะง่าย เอ่อ ถ้าปั้นกลมมันจะง่ายใช่ไหม วันนี้เราจะลองทำให้มันเป็นแบบ เป็นการรีดแล้วม้วนดูซิว่าเขาจะทำกันแบบไหน เผื่อจะได้นึกภาพออกนะคะ คล้ายๆการม้วนของโชกุปังนะคะ คล้ายๆ ก็คือรีดไปก่อนนะคะ รีดไปก่อนแล้วพับนิดนึง พับนิดนึงนะคะ นี่แบบนี้ รีดขึ้นสักเล็กน้อย โดยที่ความกว้างของโดเนี่ย จะต้องไม่กว้างไปกว่าพิมพ์นะคะ หมายถึงตรงนี้นะ หลังจากนั้นเราก็ม้วนเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บตะเข็บนะคะ ให้เรียบร้อยนะ เอาให้ติดอันให้แน่นนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะดีดตัวออกมานะ บีบแน่นๆได้เลย แล้วก็เอาด้านตะเข็บเนี่ยแหละค่ะ ไว้ตรงก้นนะคะ อ่ะ พักไว้ก่อนนะ ขอรีดอีกหนึ่งแผ่น ไม่ได้พักแป้งแต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้พักแป้งแต่อย่างใดนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็พับเลย อ่า แค่นี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ปึ๊บปึ๊บม้วนไปเลย นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ การเก็บตะเข็บเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ เก็บให้ดี เก็บให้แน่น เก็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ม้วนมันไปไว้ข้างล่างนะคะเอาล่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสองลูกนี้นะ ใส่ลงพิมพ์นะคะ โดยวางหนึ่งกับสองตรงนี้นะ ใครจะแบ่งเป็นสามลูกก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่อันนี้ขอแบ่งเป็นสองก็พอ วางเลย เว้นระยะให้ เท่าๆกันนะคะ ซ้ายขวา ปกติเนี่ยจะเป็นคนที่อบขนมปังแล้วจะชอบกรุกระดาษรองอบไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นอนสติ๊กเกรดดีแค่ไหนใดๆก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องของนิสัยส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีพิมพ์ที่ดีอยู่แล้วแล้วคิดว่ามันไม่ติดแน่ๆ ก็ไม่ต้องกรุกระดาษแบบนี้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวจะชอบกรุเนื่องจากว่าเป็นคนไม่ชอบคว่ำขนมปัง จะชอบกรุให้กระดาษนี้มันเกินขึ้นมานิดนึง แล้วก็เวลาที่อบเสร็จเนี่ยเราจะยกกระดาษขึ้นมาไว้บนตะแกรงเลยนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยชอบคว่ำขนมปัง เอาละค่ะ หลังจากนี้นะเราจะพักให้มันพองโตขึ้นมานะคะ ประมาณสองเท่านิดๆนะ แล้วก็เราจะไปอบกันค่ะ อันนี้ขอพักให้เรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาอีกทีนึง มาดูกันค่ะว่าพองขนาดไหนถึงจะเอาเข้าเตาอบกันนะคะ กับขนมปังผักแคลค่ะ มาเรียบร้อยแล้วค่ะ มานี่มานี่เข้าอบกันได้แล้วนะคะ มีรอยแยกขึ้นมานิดนึงตรงนี้นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปอบกันค่ะ ก็วันนี้จะขอใช้ไฟแรงเพราะว่าชอบที่ผิวมันเกรียมๆหน่อยนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะตอนที่อบเสร็จเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงนะ มาดูตอนขนมปังอบเสร็จกันค่ะ ไปเข้าเตากัน มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ขนมปังผักของเรานะคะ เนี่ยคือสาเหตุที่ทำไมชอบที่จะกรุกระดาษรองอบนะคะ แล้วก็ให้มันเกินขึ้นมานิดนึง เพื่อที่ว่าตอนที่เราเอาออกจากพิมพ์อะค่ะ มันก็จะสะดวกแบบนี้นะคะ มันก็จะสะดวกแบบนี้ ง่ายๆ ไม่ต้องคว่ำไม่ต้องเคาะ ไม่ต้องแบบบางคนเดี๋ยวจะเผลอพลาดเคาะปุ๊บกระเด็นออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักให้ขนมปังเย็นสนิทก่อนแล้วเราก็จะมาหั่นกันนะ ขนมปังผักแคลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงตอนที่เรามาหั่นขนมปังกันค่ะ มาแล้วนะคะ ขนมปังผักของเรา เย็นตัวเรียบร้อยแล้วนะคะกะโหลกก็จะนูนไม่เท่ากันนิดนึงขออภัยในความไม่ balance กันนะคะ ก็จะเป็นขนมปังที่อวบอุ้มฟูนะคะ แล้วก็จะมาดูเนื้อข้างในกันนะ จะฉีกดูนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้พับเก็บก่อน มาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน นี่นะคะ อึ๊บ <laughs> จะฉีกออกไหมเนี่ย นะคะ สีของผักแคลจะสวยเลยทีเดียวข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ใช้ได้เลย เครื่องหมีแบร์เครื่องหมีนวดได้ดีเลยเลยนะคะ เครื่องหมีนวดได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็เนื้อมีความนุ่มนะคะ ใช้ได้ เลยสีข้างในสวยนะคะ สีข้างนอกเนี่ยเป็นคนชอบขนมปังสีเข้มนะคะ ก็เลยจะขออบไฟแรงนิดนึง ชอบแบบว่าเคี้ยวแล้วมันอร่อยดี <laughs> ไม่ชอบขนมปังสีอ่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เนื้อข้างใน อ่ะ เดี๋ยวเราลองหั่นดูนะคะ เวลาหั่นขนมปังนะ นี่ขอเก็บก่อน เวลาหั่นขนมปังนะคะ เราจะจะลงมีดนะคะ จับดีๆนะ แล้วก็สไลด์นะคะ ใช้วิธีการสไลด์ โอ้ จึ๊บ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 นะคะ นุ่มเลยค่ะ นุ่ม สังเกตเลยนะว่ามันพับม้วนพับลงไปไม่แข็งทื่อนะคะ นุ่ม เป็นขนมปังที่ โอ้ ดีเลยแหละ ใช้ได้เลยเนื้อกำลังดีเลยเนื้อไม่แฉะด้วย ข้างในตรงนี้นะคะ แล้วก็มีความนุ่ม นี่ ลองทำกันดูนะ ผงผักแคลนะคะ ก็หาซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอ่อใครหาซื้อผักแคลสดได้ก็สามารถทำได้เหมือนกันด้วยการปั่นลงไปในของเหลวได้นะคะ แต่ว่าผักแคลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเก็บแบบผงแห้งนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถมีผงแคลเอาไว้ทำได้ตลอดเวลาที่เราอยากจะทำหนึ่งถุงก็เอ่อเอาไว้ใช้ได้หลายเมนูเลยด้วยนะคะ เราก็จะสามารถมีเมนูผักนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบทานผักก็สามารถทานได้ง่ายๆนะ เพราะว่ากลิ่นผักแคลไม่เหม็นนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้รู้สึกเหมือนกับกินผักนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มวิตามิน เพิ่มไฟเบอร์ที่มันยังทนต่อความร้อนทนต่อน้ำได้ จนมาถึงตรงนี้มันก็จะยังมีสารอาหารที่มีคุณประโยชน์ได้อยู่นะคะ ก็ลองทำกันดูนะสำหรับเมนูขนมปังผักแคลนะคะ เป็นงานผงผักนะ ก็อันนี้เอาไว้ทำเป็นเมนูคาวเมนูหวานสำหรับใครที่อยากทำเอ่อเป็นรสที่เอาไว้ม้วนกับน้ำพริกเผาเราก็สามารถที่จะรีดแป้งบางๆนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาน้ำพริกเผาเนี่ยทาแล้วก็ม้วนแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเอามาทำเป็นแซนด์วิชเป็นคลับแซนด์วิชนะคะ เอามาทำเป็นไข่กระทะนะคะ เอาไปแนมกับเมนูของหมูสะเต๊ะก็ยังได้เลยเก๋ๆนะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆ อัตราส่วนนะคะ มีเขียนไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ สำหรับ ใครที่สนใจตัวผงผักนะคะ มี ราคาพิเศษที่บอกว่าถ้ามาจากคลิปของคุณมิวในช่อง YouTube นี้นะคะ เดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ขายอยู่ที่ไหนยังไง เดี๋ยวมีระบุไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็มีอะไรก็สามารถลองสอบถามกันมาได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะเข้าไปตอบให้ในช่องคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะมีราคาพิเศษนะคะ ผู้ขายรายละเอียดราคาพิเศษยังไงอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวแจ้งไว้ให้ละเอียดเลยค่ะ